ตรงนี้มีอยู่เจ็ดแปลง ใส่ปุ๋ยครั้งแรกตอนอายุได้เจ็ดวันแล้ว ตอนนี้ได้เจ็ดวันเข้าวันที่แปดแล้ว เราก็ไม่ต้องหว่านเยอะ หว่านพอประมาณเพราะถ้าหว่านเยอะนี่อาจจะตายได้ผักบุ้งอาจจะ ตายได้เพราะอายุยังน้อย หลักสำคัญที่สุดของการปลูกผักบุ้งให้สวยนี่ ให้เจริญเติบโตไวต่อการ ต่อให้ทันตลาดที่เราจะต้องส่งทุกวันเนี่ย เราจะกำหนดวันได้เลยนะคือช่วงอาทิตย์แรกเนี่ย ช่วงเจ็ดวันแรก เจ็ดแปดวันแรกเนี่ยให้รดน้ำเช้าเย็นทุกวันเลย อย่าให้ อย่าให้ขาดน้ำเพราะถ้าขาดน้ำก็คือเหมือนกับผักบุ้งชะงักการเจริญเติบโตนะ พอสัก เลยสิบวันไปแล้วเราวันละครั้งก็ได้รดเฉพาะตอนเช้า เพราะผักบุ้งนี่เป็นเป็นเป็นพืชที่อายุสั้นแค่ยี่สิบกว่าวันนี่ก็ สามารถเก็บขายได้แล้ว เราต้องพยายามเร่ง อย่าให้ขาดน้ำ จะทำให้การเจริญเติบโตเขาชะงัก